การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ F16AM จากสหรัฐอเมริกาที่เดิมทีถูกเสนอให้กับยูเครนบัดนี้ถูกส่งตรงมายังประเทศไทยอย่างเป็นทางการความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนของกองทัพอากาศไทยเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ทางทหารที่ลึกซึ้งและซับซ้อนในระดับภูมิภาคและระดับโลก เบื้องหลังการส่งมอบ F16AM จากยูเครนสู่ไทย เดิมที F16AM ล็อตนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนทางทหารจากสหรัฐและชาติพันธมิตรแก่ยูเครนเพื่อใช้รับมือกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในยุโรปตะวันออกแต่ด้วยปัจจัยด้านการฝึกบินความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานและข้อจำกัดทางยุทธวิธีทำให้การส่งมอบล่าช้าจนท้ายที่สุดมีการตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางมายังประเทศไทยแทน การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการประเมินเชิงยุทธศาสตร์ที่เห็นว่าไทยสามารถรับเครื่องและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทันทีเพราะกองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์ยาวนานกับตระกูล F16 อยู่แล้วการปรับตัวจึงใช้เวลาน้อยกว่าประเทศอื่น ทำไมต้องเป็นประเทศไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นศูนย์กลางทางคมนาคมและอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อเส้นทางเดินเรือและเส้นทางการบินระหว่างประเทศการเสริมขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยด้วย F16AM จึงไม่เพียงเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศแต่ยังทำให้ไทยกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งในสายตาชาติตะวันตก นอกจากนี้ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยและสหรัฐมีมานานหลายทศวรรษผ่านการฝึกซ้อมร่วมนานาชาติเช่นโคบราโกลซึ่งทำให้การส่งมอบครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างราบรื่นและมีเป้าหมายเพื่อเสริมความมั่นคงในภูมิภาค ข้อมูลจำเพาะของ F16AM F16AM เป็นรุ่นปรับปรุงของ F16A Fighting Falcon ที่ถูกอัปเกรดทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และอาวุธให้ทันสมัยมากขึ้นเครื่องบินรุ่นนี้มีจุดเด่นดังนี้ ความเร็วสูงสุดประมาณเหมาะ 2. รัศมีปฏิบัติการราว 1,500 กิโลเมตร ระบบเรดาร์ APG 66 หรือเวอร์ชันอัปเกรดที่มีความสามารถตรวจจับเป้าหมายไกลและแม่นยำ ระบบอาวุธรองรับจรวดอากาศสู่อากาศ M120 AMRAAM M9 Sidewinder และอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีภาคพื้นดิน ความคล่องตัว ออกแบบให้มีอัตราการเลี้ยวสูงและสามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ F16AM จึงถือเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สมดุลระหว่างความเร็วความคล่องแคล่วและพลังการโจมตี ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์กองทัพไทย การได้รับ F16AM จะช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการคุ้มครองน่านฟ้าและปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อโดยเฉพาะในภารกิจ Air Policing การสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศและการปฏิบัติการโจมตีเชิงป้องปราม นอกจากนี้การมี F16AM ยังช่วยให้ไทยสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการร่วมในระดับภูมิภาคและระดับโลกได้ง่ายขึ้นเช่นภารกิจรักษาสันติภาพหรือการป้องกันภัยคุกคามทางทะเลในเขตน่านน้ำสากล การฝึกและการบำรุงรักษา แม้ไทยจะคุ้นเคยกับ F16 มานาน แต่การบำรุงรักษาและฝึกใช้งาน F16AM ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่นั้น ยังต้องการการฝึกเพิ่มเติมนักบินและช่างเทคนิคของกองทัพอากาศไทย จึงถูกส่งไปเข้ารับการอบรมกับผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐและยุโรป เพื่อให้มั่นใจว่าศักยภาพของเครื่องจะถูกใช้งานอย่างเต็มที่ สัญญาณต่อภูมิภาคและโลก การส่งมอบ F16AM ให้ไทยครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อภูมิภาคว่าไทยกำลังก้าวสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้นในด้านความมั่นคง และพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายพันธมิตร ในการรักษาสมดุลทางอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับโลกตะวันตกนี่คือการเสริมกำลังของพันธมิตรที่มีความน่าเชื่อถือส่วนสำหรับประเทศเพื่อนบ้านนี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทย ในการรักษาความมั่นคงของน่านฟ้าและผลประโยชน์ของชาติ บทสรุป F16AM ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของกองทัพอากาศไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศการมาถึงของมันอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่กองทัพไทยมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลก ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้รับเทคโนโลยี แต่ยังเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเสริมเสถียรภาพในภูมิภาค ในขณะที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง BattleZone อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังทำลาย แต่คือเรื่องของพลังในการรักษาสันติภาพ และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่เราภูมิใจนำเสนอ A